ต่อกันเลยครับกับน้องๆสาวๆที่รับงาน entertain ชงเหล้าเธอคนนี้ก็เหมือนกันอายุ 27 ปีรับงาน entertain ชงเหล้าเฉยๆนะฮะที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่นครนายกแต่ว่าเจอลูกค้า
ค่ะ
คงเมาได้ที่แหละ
อืม
ปีนเข้าไปคือน้องผู้หญิงเข้าไปในห้องพักเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ในข่าวนะครับหมอนี่เข้าไปแก้ผ้ารอนะ
โอ้โฮ
น้องออกมาปั๊บพยายามจะข่มขืนเขานะฮะผู้เสียหายคือนางสาวจิราวันอายุ
ค่ะ
27 ปีเธอเล่าบอกว่าคืนวันเสาร์นะครับมีลูกค้า 5 คนเป็นผู้ชาย 3 ผู้หญิง 2 จ้างให้ไปชงเหล้าในงานเลี้ยงที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกแต่นายตุ้ยคนนี้อายุ 40 ปีได้หนึ่งในลูกค้านะฮะงัดหน้าต่างห้องเข้ามาแก้ผ้าล่อนจ้อนรอเลยว่างั้นเถอะพยายามจะปล้ำเธอจะข่มขืนเธอแต่พอเธอขัดขืนบีบคอฮะเธอบอกหายใจไม่ออกเกือบตายอ่ะนะฮะมีตบหน้าทำร้ายร่างกายด้วยพอตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วหนีรอดมาได้นะครับนะฮะ คือเพื่อนของผู้ก่อเหตุนั่นแหละเป็นคนมาช่วยไว้ หลังเกิดเหตุคนจ้างงานนะฮะก็ทักมาขอโทษขอเคลียร์นะครับแล้วบอกว่าอย่าให้เรื่องถึงตำรวจเลยนะแล้วโอนเงินให้ 3,000 บาทบอกว่า ค่าชงเหล้า4 ชั่วโมง 1,500 แล้วที่เหลือเป็นเงินชดเชยค่าเสียหายแต่ผู้เสียหายโอนเงินคืนไปครับยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดที่ผ่านมากลุ่มของในตุ้ยเนี่ยเคยจ้างไปชงเหล้าแล้ว1 ครั้งนะแต่ครั้งก่อนก็ไม่เห็นมีพฤติการแบบนี้ ผู้เสียหายยอมรับว่าเจอแบบนี้ตกใจมากทำงานมาหลายปีเพิ่งเจอลูกค้าแบบนี้ฮะ
พี่ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะหนูมาชงเหล้าหนูมา entertain เฉยๆ
อืม
เขาก็ลากหนูไปขึ้นเตียงแล้วก็บีบคอ
อืม
หนูก็บอกว่าพี่ปล่อยหนูหนูหายใจไม่ออก
อืม
ถ้าพี่ไม่ปล่อยหนูจะแจ้งความนะเขาก็เลยบอกว่าแล้วเขาก็ตบมาทีนึงเขาก็เลยบอกว่ามึงขู่กูเหรอมึงขู่กูเหรอบีบคอเหมือนจะเอาให้ตายเลยอะแบบหายใจแล้วก็หายใจไม่ออกแล้วอะค่ะ
อืม ครับ อืม อืม เหตุการณ์ที่เรารู้สึกไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ยังตกใจอยู่อะค่ะเพราะว่าไม่เคยแบบทำงานมาหลายปีมากไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อะค่ะ
อืม อืม
หนูก็บอกโอเคอย่าให้เรื่องถึงตำรวจนะเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเคลียร์เขาก็ขอโทษอย่างเดียวขอโทษอย่างเดียวจนแฟนหนูถามว่าพี่ทำทำไมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้ทำเข้าเรียกไปเคลียร์ค่าตัวเฉยๆ
อืม อืม
นายวัชระอายุ 27 ปีคนนี้เป็นแฟนผู้เสียหายนะครับเล่าบอกว่าทราบเรื่องคือแฟนกลับมาถึงบ้านร้องไห้นะฮะพอทราบเรื่องปั๊บโทรกลับไปหาผู้ก่อเหตุไม่รับนะฮะแล้วก็โทรกลับมาในภายหลังอ้างว่าไม่ได้ทำอะไรแต่เรียกไปเคลียร์ค่าตัวเท่านั้นนะฮะแล้วก็จะนัดเคลียร์กันแต่ก็ไม่มาตามนัดอีกติดต่อก็ไม่ได้สาเหตุมาจากผู้ก่อเหตุเมาแล้วขาดสติไปแล้ววันนี้ครับผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครนายกแล้วนะครับก็จะไปตรวจร่างกายน้องผู้หญิงนะ ที่โรงพยาบาลนครนายก
อืม ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตำรวจจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไปครับ
ค่ะ